ครับตอนนี้เรา ได้มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะครับ วันนี้เป็นเวลา ทุ่มหนึ่ง ของวันที่ 23 ตุลาคมวันปิยะ เรามาอยู่ที่ประตู 4 ประตู 3 เดี๋ยวเราจะไป ขึ้นเครื่อง ในสนามบินสุวรรณภูมิ ไกด์นัดไว้ทุ่มหนึ่ง สีที่เราจะไปวันนี้ก็คือ ไปอินเดีย นั่งเครื่องไปลง มุมไบ แล้วก็ต่อไปอลังกบัต เพื่อท่องเที่ยวมรดกโลก3ถ้ำ คือถ้ำอชันตาแอลโดราเอลิฟันตานะครับ เดี๋ยวเราจะ ให้ท่านได้ชมรีวิวตลอดการเดินทาง ว่าการเดินทางนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เรานัดพบกันประตู 4 รถเยอะพอสมควรนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเจอกันครับท่านผู้ชมครับ